เอาอีกห้าตัวนะคะ ก็มีคำว่า โก ฝ่ายห้า ลบคุ ซิก หก ชิจิ เซเว่น เจ็ด ฮัตจิ เอก แปด คิว nine เก้า อันนี้จะเป็นเลเวลหนึ่ง หรือว่า เอ็น ห้า นะคะ มีหกสิบหกตัว วันนี้ Ep สอง นะคะ เราจะลบก่อน โก จากซ้ายไปขวา จากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็ขีดเส้นใต้ อันนี้คำว่าโก ห้า นะคะ ไฟห้า จากซ้ายไปขวา จากบนลงล่าง แล้วก็ตรงกลาง อันนี้โก ห้า นะคะ จากข้างบน จากซ้ายไปขวา จากบนลงล่าง แล้วตรงกลางนะคะ อันนี้โก นะคะ หรือว่าห้าในแบบของเราเอง ลบหก อันนี้จะขีดตรงกลางก่อน แล้วก็ขีดจากซ้ายไปขวา มีสองเส้น ข้างบนลงข้างล่าง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา อันนี้ลบหก หก หรือซิกหกนะคะ ชิจิ เจ็ด จากซ้ายไปขวาก่อน ตรงกลางนะคะ อันนี้ข้างบนลงข้างล่าง เห็นไหม ก็โค้งงอนิดหน่อย ชิจิ เซเว่น เจ็ด จากซ้ายไปขวา ลงข้างล่าง เราจะเขียนยังไงก็ได้นะคะ ในแบบของเราเอง เห็นไหม ชิจินะคะ เซเว่น หรือว่าเจ็ดนะคะ แปด ฮัตจิ แปด อันนี้มีสองเส้นนะคะ ด้านบนข้างล่าง สองเส้นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา อันนี้ฮัตจิ หรือว่า เอ็กแปด นะคะ ฮัตจิ ฮัตจิ เห็นไหม อืม ต่อไป คิว nine นะคะ หรือว่าเก้านะคะ จากบนลงล่างก่อน ตามโดยตรงกลาง อันนี้ nine เก้า นะคะ คิว nine เก้า นะคะ เราจะเขียนยังไงก็ได้ค่ะ เพราะว่า เป็นในแบบของเราเอง นะคะ ลบก่อน โก ห้า ไฟห้า ลบหก six หก ชิจิ เซเว่น เจ็ด ฮัตจิ eight แปด คิว nine เก้า วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ Ep สอง สำหรับวันนี้ก็ห้าตัวนะคะ เป็นเลเวลหนึ่ง หกสิบหกตัว เอ็น ห้า นะคะ